สวัสดียามดึกครับ ลมหนาวเย็นอีกแล้วครับสำหรับวันนี้นะ บรรยากาศนี่เหมือนฝนจะตกนะ หรือว่าตกที่อื่นหรือเปล่าฮะ ช่วงเวลาที่เราเก็บของนะครับ อากาศหนาวเย็นนะครับ ช่วงเก็บของยามดึกๆ ครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ครับ ตรงหอนาฬิกานะครับ ที่เราลงผักในช่วงเย็นๆ เวลานี้เราก็เก็บนะครับ เก็บงานหรือว่าเก็บของที่ตรงนี้นะ เพื่อที่จะหมดเวลานะฮะ ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อหมดเวลาแล้วก็ทำความสะอาด ตรงนี้ดูฮะ ตรงนี้คือเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็เหลือตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บกวาดให้มันเรียบร้อย แล้วก็มีการแต่งผักอยู่ด้านหน้านะครับ ยามดึกๆ ก็แต่งผักเสร็จแล้วก็เราจะมีรถเก็บเศษผักนะ เศษผักที่เราได้ทำการโปก หรือว่าแต่งเพื่อที่จะทำการนะครับ นี่ฮะ พวกเศษผักอะไรต่างๆ เราก็จะเก็บ คันนี้ก็จะเก็บใส่นะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็ทำการแต่ง นั่งช่วยกันแต่งครับผม ด้านบนก็ขายกัน 24 ชั่วโมงนะครับ โดยมีการสับเปลี่ยนนะ กะนะครับ สับเปลี่ยนกะกันประมาณ 3 นะครับ 3 กะประมาณนี้ครับ คือขาย 24 กลางคืนกลางวันก็ขายนะ คันนี้ครับที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงเป็นกระบะนะครับ เป็นกระบะดัมกระบะเดิมนั่นเองนะฮะคันนี้เพื่อที่จะทำการใส่เศษผัก แล้วก็เอาไปเทนะครับ เพื่อทำเป็นปุ๋ยที่ทุ่งนานั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เห็นสภาพนี้บางคนเขานึกว่าอาจจะเป็นรถกระบะธรรมดานะครับ ที่ไหนก็ที่แท้จริงแล้วก็คือดัมนะเป็นดัมนะคันนี้ฮะดัมกระบะเดิมนะครับคันนี้อีซูซุนะครับ ไฟข้าวหลามตัดนะครับตัวนี้สภาพก็นี่ครับเหมือนรถกระบะเดิมๆนะฮะ อากาศหนาวเย็นนะครับ เนี่ยเราก็ มัดผักชงผักชีไว้ เตรียมขายนะเดี๋ยวตอนกลางคืนหรือว่าพรุ่งนี้ นะครับ เนี่ยตรงนี้เราเก็บทำความสะอาดหมดแล้วครับ ตรงรถจอดได้แล้ว ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เพื่อที่จะรอบต่อไป นะครับ รอบต่อไปที่เขาจะเข้ามา ขาย หรือว่ามาจอดนั่นเอง ไป อยู่แถวแถวหอนาฬิกาครับ นี่คือบนที่บนร้านที่เขาขายนะครับ บรรยากาศก็หนาว คือฝนตกที่อื่นนะครับ แต่ก็รินรินอยู่นะวันนี้ นะครับ ทำการเก็บผักเสร็จก็จะมาแต่ง พวกผักต่างๆที่ จะเตรียมนะครับไว้ขาย เป็นถุงนะครับ กรอกเป็นถุงถุงละ10 บาท10 บาท หรือว่าตัวผักที่ เราได้ ทำการ แต่งนะครับ ผักตัวไหนที่มันพอแต่งได้เราก็แต่งเอานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ทิ้งไปทุก อย่างหรือว่าทุกถุงนะครับ ต้องแต่ง เพื่อที่จะ ได้บ้างนะครับ เพื่อเป็น
ยายพรุ่งนี้จะจ้างให้มันร้องเลย ทำไมเองไปแย่เขาโกรธบอก
เสร็จแล้ววะ เสร็จยัง
ถือไปก่อน
กินได้อยู่วะกินได้อยู่วะ
กินได้อะโวคาโด
เออ
มันเป็นไขมันดี
ไม่กิน
จะผักไม่ได้ใส่
โอ้ผักกินนั้นเยอะแยะ เมื่อเช้ายัง นี่เอาใบกระหล่ำใบสลัดไม่เอาผักกาด ก็เมื่อเช้าเอาไปให้มันกินแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราก็จะทำการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกะ อันนี้เราอาหาร เอาไปให้ น้องหมา นะครับ ไปให้น้องหมาครับ ตลาดช่วงนี้ก็เงียบครับดูครับเพราะว่ามันดึกๆแล้วประมาณสักหน่อยเนี่ยนะครับ สักหน่อยก็จะมีผู้คนเข้ามาแล้วนะฮะที่ตลาดสดนะครับ นี่คือที่ตลาดสดตัวเมืองสุรินทร์นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ